สวัสดีวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่าน มาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณผลนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป ทำนายผล หวยฮานอยล่วงหน้าของงวดวันพรุ่งนี้นะก็คือวันที่ 14 กรกฎาคมเรามาติดตามผลการทำนายผล หวยฮานอยที่เราได้ทำนายผลของงวดวันนี้เอาไว้นะก็คือวันที่ 13 นะเราลองเข้าไปดูกัน
สวัสดีวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 พบกับผมอีกครั้งในช่อง GoLucky ช่องที่จะมาพาทุกท่าน
เป็นการทำคลิปไว้ในวันที่
ทำนายผล
12เพื่อทำนายผลของวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ
รางวัลล่วงหน้าของทั้งไทย ลาว และ
ผมไปดูตารางท้ายคลิปเลยแล้วกัน เรามาดูที่รางวัล ปกติหรือรางวัลที่ 1 ก่อนเนาะ ที่หน้าจอซ้ายมือนี่ก็คือการ ผลของหวยฮานอยวันนี้ก็คือวันที่ 13 กรกฎาคมเนาะเรามาดูที่ผลหวยฮานอยแบบปกติกันแล้วกันเลขที่ออกก็คือ 85456 เรามาดูที่ฝั่งขวามือที่เราทำนายเอาไว้แล้วกัน ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์ดูซิมีตัวไหนน่าสนใจบ้างไหม4 5 6 แมทริกซ์นี่ดูไม่มีเลยนะ อ่ะเรามาดูการทำนายในแบบ frequency ดีกว่า 5 6 โอ้ว้าวเดี๋ยวนะ นี่ มี ตัวนี้ <laughs> มีตัวนี้อยู่นะที่ใกล้เคียงนะ ทำนายว่า66ฝั่งซ้ายมือออก56นะ ก็ที่เหลือก็เท่าที่ดูก็ นะก็ที่ใกล้เคียงที่สุดก็มี66นะครับ266โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรางวัล ฮานอยแบบพิเศษดีกว่า เลขที่ออกก็คือ38704นะ คราวนี้เรากลับมาที่ฝั่งขวามือของเรา38704เรามาดูฝั่งนี้สิโหดูสิเนี่ยมีแต่4ทั้งนั้นเลยโอ้ยโอ้ ตัวที่ใกล้เคียงน่าจะเป็นตัวนี้นะ เนี่ย14นะ ทำนายเอาไว้ว่าเป็น14แต่ผลจริงๆมันออกมา04แหมนิดเดียวเองเฉียวไปอีกละ นะ เรามาดูในส่วนที่เป็นการคำนวณในแบบ frequency แล้วกัน ส่วนตรงนี้ไม่มีตัวไหนที่จะดูแล้วจะลุ้นเลยครับแบบ frequency เพราะฉะนั้น หวยฮานอยในแบบพิเศษนี่มีลุ้นอยู่ตัวเดียวคือ14นะ ไม่รู้ว่ามีท่านใดถูกบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อาจจะเล่นสลับไปสลับมานะ โอเคต่อไปเราไปทำนายผลของหวย ฮานอยในงวดวันพรุ่งนี้กันดีกว่าก็คืองวดวันที่14กรกฎาคม2568นะ โอเค เรามาที่ตัวหน้าจอโปรแกรมหลักกันแล้วผมกดรันโปรแกรมนะ 1ทำนายหวยไทย 2ทำนายหวยลาว 3ทำนายหวยเวียดนามหรือหวยฮานอย เพราะฉะนั้นผมกดเลือก 3 แล้วกด Enter เพื่อเข้าไปทำงาน เพื่อเข้าไปทำนายผลหวยฮานอยล่วงหน้ากัน ผมไปที่ ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน นะ โอเค หวยฮานอยนี้จะมี 2 รางวัลนะที่ได้ทำเอาไว้ก็คือรางวัลที่ 1 หรือรางวัลปกติกับรางวัลพิเศษนะครับ ส่วนที่เป็นรางวัลพิเศษ เรามาที่รางวัลปกติก่อนแล้วกันหรือรางวัลที่1เนาะ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกเราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และเช่นเดียวกันด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า 5 หลักทั้งหมด 10 ชุดเหมือนกัน เรียงลำดับจากเปอร์เซ็นต์มากไปหาเปอร์เซ็นต์น้อย ต่อไปเรามาดูรางวัลพิเศษกัน รางวัลพิเศษด้วยการคำนวณในแบบแมทริกเราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด เช่นกัน เป็นไงบ้างครับ มีตัวไหนโดนใจท่านบ้างหรือเปล่า นะยังไงวันหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ